ในศาสนาฮินดูจะเรียกว่าท้าวกูเปรันเขาไม่ได้นับถือท้าวกูเวนเนี่ยว่าเป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งเรื่องทรัพย์สินเงินทองสมัยก่อนชาวศาสนาฮินดูพราหมณ์เนี่ยนับถือท้าวกูเพรเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งโจร พระเวสสุวรรณเนี่ยหรือพระไวสนวรรณเนี่ยไม่ได้เป็นยักษ์ก็เป็นมหาบุรุษเนี่ยโฉมงามเป็นผู้ที่ถือกุญแจแห่งประตูสมบัติแห่งพระแม่สุรัสวดีพระแม่ลักษมีอะไรประมาณนี้นะฮะ
อื ม ครับ ครับ
ผีกลัวสัตว์กลัวอะไรกลัว ก็เลยมีทัศนคติว่าพระเวสสุวรรณนี่เป็นนายยักษ์ เป็นนายผี
อืม อืม
ก็เลยมีการสร้างพระเวสสุวรรณในรูปแบบฉบับของการเป็นยักษ์เราสร้างสิ่งเหล่านี้มาเนี่ยมาจากธาตุทั้งสี่อันประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นเมื่อปั้นอุปมาอุไมยขึ้นมาเป็นพระผู้พระผู้เป็นเจ้าแล้ว การที่เป็นมงคลโบราณก็จะต้องทำการเฉลิมฉลองในการเบิกพระเนตรเขาเรียกว่าเฉลิมฉลองสถาปนา
ครับ
ให้มีจิตวิญญาณของพระองค์การพิธีเบิกเนตรจึงเป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ขอพลังงานแด่พระผู้เป็นเจ้าทรงสถิต
ครับ
งี้สืบไป
แล้วเห็นว่าหลวงปู่เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมเหรอครับ
ใช่
โอ้หลวงพ่อเดิมที่วัด
เออ
หนองโพ
หลวงพ่อ ไปได้คาถาที่หลวงพ่อเดิมนะ หลวงพ่อเดิมมาวัดไหนวัดอิสลามมาตามบนนะ พ่อหมอที่นั่งอยู่คนเดียวหลวงพ่อไปไปจะไปตลาด ไปเจอพ่อเดิมแวะเลย
โอ้
ให้กราบกราบพ่อเดิม
ตรงนั้นเลยนะหลวงปู่ไป
ก็ สร้างเจดีย์เนี่ย
ที่ไหนหลวงปู่
ที่วัดนั่นแหละ
ผมไปถ่ายได้ไหม
ฮะ
ผมไปถ่ายออกทีวีได้ไหม
ได้ได้
ได้นะ
เออ
หลวงปู่จำผมได้ใช่ไหม
ได้สิหัวลานเนี้ย ไม่ได้
โอ้ยแล้วก็ตอนนี้ครับที่เห็นนะอยู่จากตอนแรกฟ้าเนี่ยแดดเปรี้ยงเลยนะครับพอพอเริ่มพิธีเนี่ย เมฆคลึ้มมาจากไหนไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยครับ
ติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
แล้ว สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับใน อี พี นี้ผมย้อนกลับมาที่วัดเขากบหรือวัดวรนาถบรรพตนั่นเองนะครับตามความเชื่อครับสมัยเด็กๆเลยแล้วกันผมเนี่ยเคยเห็นพ่อแม่ผมเนี่ยเอาท้าวเวสสุวรรณติดไว้หน้าประตูห้องนอนติดไว้หน้าบ้านเขาเชื่อว่าการพูดผีครับแต่ว่ามายุคสมัยนี้หลายคนได้เปลี่ยนความเชื่อนั้นไปแต่ว่าก็ยังคงอยู่นะฮะเขาเชื่อกันว่ามาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะได้เรื่องทรัพย์สินเงินทองวันนี้ผมจะมาทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้กระจ่างเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณกันว่าท่านมีความหมายยังไงควรบูชายังไงบ้างนะแต่ว่าวันนี้มีพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดทางภาคเหนือที่เป็นโลหะนะครับวันนั้นเรามาหล่อกันแล้วในพิธีพุทธาเทวาภิเษกวันนี้มาดูการเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณกันครับ และตอนนี้ผมอยู่กับพระฤาษีพยัคฆราชมุนีนะครับหรือว่าพ่อพลนั่นเองซึ่งหลายๆคนทราบเป็นอย่างดีผมเนี่ยเป็นศิษย์ของพ่อพลแน่นอนนะกับสวัสดีพ่อพลครับ
ครับผม
ดีใจฮะได้มาเจอพ่อพลนอกสถานที่ <laughs> ปกติจะเจอกันที่สุพรรณบุรีทีนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินชื่อท้าวเวสสุวรรณรวมไปถึงที่อุทยานก็สร้างท้าวเวสสุวรรณเหมือนกัน
ใช่ องค์ใหญ่สูงสิบสองเมตร
สูงสิบสองเมตรยักษ์ใหญ่แห่งเมืองสุพรรณ
ยักษ์ใหญ่แห่งเมืองสุพรรณ
นะทีนี้เรื่องท้าวเวสสุวรรณพ่อไขความกระจ่างให้หน่อยสิ
ครับ
ทำไมถึงต้องกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ต้องบอกงี้ก่อนเดิมทีนะฮะ
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจริงๆคือเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดู
ครับ
ในศาสนาฮินดูจะเรียกว่าท้าวกูเปรัน
ครับ
หรือท้าวกูเพลหรือท้าวกูเวนนั่นเองฉะนั้นโบราณคนศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยจริงๆเดิมทีแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เขาไม่ได้นับถือท้าวกูเวนเนี่ยว่าเป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งเรื่องทรัพย์สินเงินทอง
ครับ
สมัยก่อนชาวศาสนาฮินดูพราหมณ์เนี่ยนับถือท้าวกูเพลเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งโจร
ครับโอ้ครับ
อะไรประมาณนั้นทีนี้มันก็ยังว่าวิวัฒนาการความเชื่อต่างๆนานาก็ถูกสถาปนาว่า
ครับ
กลายมาเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์สินเงินทองแห่งความมั่งคั่ง
อืม ครับ
แต่ผมมีความเชื่อในทัศนคติอย่างนี้นะฮะว่าไอการที่ว่าเขาเชื่อว่าเป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งโจรในที่นี้คือหมายเปรียบเสมือนการกระชากทรัพย์
อ๋อ
ทรัพย์สมบัติต่างๆนานา
ครับ
บริวารต่างๆนานาสามารถนำแก้วแหวนเงินทองมาสู่ผู้บูชา
ครับ
อะไรประมาณนั้นฉะนั้นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเดิมทีเป็นของพราหมณ์
ครับ
อ่าทีนี้ถามว่าเหตุใดทำไมถึงมีการเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา จริงๆแล้วบางคนบอกท้าวกุเวนกับท้าวเวสสุวรรณคนละองค์กันท้าวธนบดีเศรษฐีชัมพลที่คนทิเบตให้ความเคารพศรัทธาจริงๆแล้วเดิมทีคือองค์เดียวกันหมด
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่เพียงแค่ว่าแต่ละศาสนา แต่ละความเชื่อ ก็ดึงดูดเอาพระพุทธเจ้าเหล่านั้นนะเข้ามาอยู่ในศาสนาปรับเปลี่ยนไปตามความเชื่อทัศนะของแต่ละศาสนา
อืม เปลี่ยนชื่อแต่ว่า
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยพระเวสสุวรรณหรือพระไวสนวรรณเนี่ยไม่ได้เป็นยักษ์
เป็นอะไรอะพ่อ
ก็เป็นมหาบุรุษเนี่ยโฉมงามเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งบริบูรณ์เป็นเจ้าแห่งทรัพย์บางตำราความเชื่อของศาสนาฮินดูว่าเป็นผู้ที่ถือกุญแจ
อ๋อ ครับ
นะแห่งประตูทรัพย์สมบัติแห่งพระแม่สุรัสวดีพระแม่ลักษมีอะไรประมาณนี้นะฮะทีนี้ถามว่าทำไมคนไทยถึงมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณเป็นลักษณะของยักษ์เพราะว่าพระเวสสุวรรณถูกบังเกิดปรากฏในอาณาติยสูตร
อื ม ครับ
พระปริตที่สมัยก่อนที่มีความเชื่อว่าพระเวสสุวรรณได้รจนาอาณาติยสูตรเนี่ยน้อมถวายพระพุทธเจ้าครั้งที่เสด็จไปที่เขาเพชรกูฏกรุงราชคฤห์
ครับ อือหือ
เขาว่าว่าเขาลูกนี้เนี่ยมีความดุร้ายเกี่ยวกับเรื่องภูตผีปีศาจก็ดีสัตว์ร้ายก็ดีเหล่าพระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายที่เสด็จ จาริกตามพระพุทธเจ้าไป
ครับ
ก็จะไปเวลาไปบำเพ็ญเพียรกลางป่าก็เจอผีสางหลอกมั่งเจอสัตว์ป่าทำร้ายมั่งอะไรมั่งต่างๆนานาพระเวสสุวรรณเนี่ยอันเป็นหนึ่งในจตุโลกบาลทั้งสี่แต่ความเชื่อพุทธศาสนาถือว่าโลกปาละ
อือหืออือหือ
หรือก็เรียกเป็นธรรมาภิบาลผู้รักษาศาสนาจึงได้ร่างบทอาณาตยสูตรน้อมถวายพระเจ้าเพื่อให้พระเจ้าแจกจ่ายพระอรหันต์พระต่างๆนานาสามเณรที่ได้จาริกตามพระพุทธเจ้าไปให้ท่องบนภาวนาเพื่อกันภูตผีปีศาจภัยใดทั้งต่างนานา
ครับ อ๋อครับ
ฉะนั้นเมื่อท่องแล้วอะไรแล้วผีกลัว
ครับ
ผีกลัวสัตว์กลัวอะไรกลัว ก็เลยมีทัศนคติว่าพระเวสสุวรรณนี่เป็นนายยักษ์ เป็นนายผี
อืม อืม
ก็เลยมีการสร้างพระเวสสุวรรณในรูปแบบฉบับของการเป็นยักษ์แต่เดิมทีแล้วพระเวสสุวรรณเนี่ยหน้าไม่ได้ยักษ์หน้าเป็นมนุษย์
ครับ ครับ อือหือ
เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเงินทองพระกรหนึ่งทรงแก้วสัตตะรัตนมณีโบราณเขาเรียกว่าผลมะนาว
ครับ ครับ
อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริบูรณ์มั่งคั่งแต่ถ้ามุตตาถ้าความเชื่อของพระมหากษัตริย์ในอดีตที่มีความเคารพองค์ท้าวธนบดีก็เชื่อว่ามะนาวนี่คือแก้วสัตตะคือพรเจ็ดประการ
ครับ อืม
อันเป็นสิ่งที่พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์เนี่ยต้องการแสวงหามาเพื่อเป็นใหญ่
ครับ
มาเป็นเขาเรียกว่าเหมือนธรรมพิบาล
ครับ
ในการปกครองเมืองอะไรประมาณนั้นครับครับ
อ๋อ พ่อแต่ว่าอ่าในการสร้างเขาเรียกสิ่งแทนรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยพ่อต้องมีพิธีเบิกเนตรเบิกเนตรเพื่ออะไรครับ
ถูกต้องถูกต้อง ตามตำรานะ
ครับ
เราสร้างสิ่งเหล่านี้มาเนี่ยมาจากธาตุทั้งสี่อันประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ
ครับ
โลหะมาจากอะไรโลหะก็มาจากธาตุทั้งสี่
ครับ
ปูนมาจากอะไรก็มาจากธาตุทั้งสี่ฉะนั้นเมื่อปั้นอุปมาอุไมยขึ้นมาเป็นพระผู้พระผู้เป็นเจ้าแล้ว
ครับ
การที่เป็นมงคลโบราณก็จะต้องทำการเฉลิมฉลองในการเบิกพระเนตรเพื่อทำการเขาเรียกว่าเฉลิมฉลองสถาปนา
ครับ
ให้มีจิตวิญญาณของพระองค์
อ๋อ
เป็นการเปรียบเสมือนเป็นการจุนเจิมเฉลิมขวัญสถาปนาขอฤทธานุภาพขอจิตวิญญาณ ขอความรู้สึก ขอเจตพูดขอทิพยฌานต่างๆนานาจงลงมาสถิตเสถียรอันเป็นนามแห่งพระองค์
ครับครับ ครับ
การพิธีเบิกเนตรจึงเป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ ในการเป็นการสถาปนาขอพลังงานแด่พระพุทธเจ้าทรงสถิต
อ๋อ ครับ
งี้สืบไป ทีนี้แต่ถ้าสมมติเราไม่เบิกเนตรล่ะยังไงก็คือถ้ามองภายนอกมันก็คือรูปลักษณ์ของท่าน
อืม ครับ ครับ
แต่ มันถ้าตามความเชื่อโบราณโบราณก็มันก็จะมีโอกาสที่บางสิ่งบางอย่างอันไม่เป็นมงคลมาสิงสถิตอยู่
มาแฝง
อะไรประมาณนั้นมันก็กลายเป็นว่าไม่เป็นมงคล
ประมาณนั้น ครับ
อะไรประมาณนั้นเมื่อสร้างท่านขึ้นมาก็สมควรที่จะบอกกล่าวเล่าสืบท่านให้ท่านมาจุนเจิมเฉลิมขวัญเชิญทิพยฌานตามหลักโบราณโบราณเขาเรียกสังคายนาบูชายาคะพิธีตามจารีต
ครับ อืมอืม
ครับ
ทีนี้เนี่ยพ่อถ้าเราเห็นนะครับโอ้โหปัจจุบันเนี้ครับ เนื่องจากอะไรทำไมปีนี้แล้วปีก่อนหน้านี้ท้าวเวสสุวรรณถึงมาแรงจังเลยครับ
ผมว่าอย่างนี้นะส่วนตัวแล้วเนี่ยจริงๆพระเวสสุวรรณเนี่ยก็ถือว่าเป็นธรรมาภิบาลเป็นเทวดา นะที่สิงสถิตอยู่คู่กับพุทธศาสนาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นี่ในยามเกิดโรคภัยไข้เจ็บสังเกตดูโลกเราเนี่ยประเทศเราเนี่ย เวลาเกิดภัยพิบัติต่างๆนานาเนี่ยย่อมมีพระผู้เป็นเจ้า จุติขึ้นมาเป็นขวัญกำลังใจให้แผ่นดินเราทุกครั้งเช่นตอน เศรษฐกิจไม่ดีครั้งนั้นองค์ท้าวจตุคามรามเทพก็มาอะไรป่ระมาณนั้นนี้อย่างว่าสังเกตดูมาโควิดมา
อ๋อใช
ประเทศชาติบ้านเมืองเกิดภัย ข้าวยากหมากแพงต่างๆนานา
ครับ
นะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะอันเป็นธรรมาภิบาลเก่าที่เราก็รู้จักกันอยู่แล้วก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจถามว่าทำไมต้องเป็นท่าน ด้วยว่าหลักดวงดาว ดาวมฤตยูโคจรเข้ามาสู่ดวงเมืองดาวราหูโคจรต่างๆอันนี้ดาวพวกนี้มันหมายถึงยักษ์
อ๋อ
ความมืดมน ฉะนั้นเขาก็ต้องทำการบูชา พระผู้เป็นเจ้าที่เป็นยักษ์เพื่อเป็นการหนามยอกเอาหนามบ่ง
ครับ
อะไรประมาณนั้น
โอ้โหแล้วก็มีคนไปกราบไหว้เยอะแยะ
อ่า ไม่ต้องกลัวท่านยังอยู่กับเราอีกนานเพราะจริงๆก็ท่านอยู่กับเรานานแล้วแต่เพียงแค่ว่าเราให้ความสนใจท่านเราไปวัดวาอารามไหนไม่เคยเห็นท้าวเวสสุวรรณยืนหน้าโบสถ์เหรอ
อีกนานเลยเหรอครับ อ๋อใช่
ก็มีเกือบทุกที่แหละ
ใช่ใช่พ่อ
แต่เพียงแค่เราไม่ให้ความสำคัญท่านจริงๆท่านเป็นธรรมาภิบาลมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว
ก็เมื่อก่อนก็เดินผ่านอืม นานแล้วว่างั้นเถอะพ่อ
<laughs> นานแล้ว
ณวันที่เรามาวันพุทธาเทวาภิเษกนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นพิธีเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณเรายังไม่เห็นรูปแบบว่ารูปแบบจะออกมาเป็นยังไงแต่วันนี้เนี่ยครับวันพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณนะครับพอมาเห็นแล้วปุ๊บเนี่ย องค์สูงใหญ่แล้วก็ดูสง่ามากดูเข้มขลังมากสวยงามมากครับลองคุณผู้ชมลองดูครับ นะตอนนี้ผมอยู่กับหลวงปู่พัฒน์นะครับพระราชมงคลวัชราจารย์นั่นเองกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
กราบนะ ยังไม่ได้กราบมาตั้งนานตั้งนานแล้ว
<laughs> กราบ
จะลืมจะลืมมันสิ
กราบรอบที่สามแล้วหลวงปู่
เออ
นี่หลวงปู่ครับวันนี้มาที่วัดเขากบ
ฮะ
เดินทางมาจากที่วัดห้วยด้วนเลยปะครับ
วัดทานอาหาร
วัดทานทหาร
วงเล็บห้วยด้วน
วัดห่วงและห้วยด้วนด้วยอ๋อ
วงวงวงเล็บมันอยู่ข้างหลัง
ครับ แล้วก็หลวงปู่ตอนนี้อายุร้อยหนึ่งปี
ร้อยหนึ่งปี
คุณผู้ชมผมจะบอกว่าหลวงปู่ยังแข็งแรงมากนะครับ
เกิดสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า
ครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า
นั่นเกิด
เกิดแล้วหลวงปู่บวชตอนไหนครับบรรพชาตอนไหนครับ
เมื่อบวชอยู่ในอายุยี่สิบสี่เหรอ
ยี่สิบสี่ แล้วพอยี่สิบสี่ปีหลวงปู่ก็บรรพชา บวชอยู่ที่วัดไหนครับ
วัดทะเลอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
นครสวรรค์นี่แหละพระอุปัชฌาย์จำได้ไหมหลวงปู่
จำ ฮะ พระธรรมไตรโลกาจารย์
ครับ
เป็นอุปัชฌาย์
ครับและตอนนั้นหลวงปู่ได้ศึกษาร่ำเรียนจากพระอาจารย์ท่านไหนมาบ้างครับ
มันตามตำราเก่าก็มีอ่ะ
ครับ
ของ ของโยมผู้ชายก็มีของโยมหนุ่มก็มีของทุกประเทศก็มีมันหลาย
ครับ หลายเลย
เรียนตามนั้นเนี่ย
และเห็นว่าหลวงปู่เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมเหรอครับ
ใช่
โอ้หลวงพ่อเดิมที่วัด
ฮะ
หนองโพ
หลวงพ่อ ไปได้คาถาที่หลวงพ่อเดิมนะ หลวงพ่อเดิมมาวัดไหนวัดอินทรามมาตามบนนะเพราะหมอที่นั่งอยู่คนเดียวหลวงพ่อไปไปจะไปตลาด ไปเจอพ่อเดิมแวะเลย
โอ้
แวะถามให้กราบกราบพ่อเดิม
ตรงนั้นเลยในตลาดนะหลวงพ่อ
เนี่ย กราบไม่ใช่ จะอยู่ที่โบสถ์
อ๋ออยู่ที่โบสถ์
อยู่ที่ตลาดอยู่นั่นนั่นอยู่
ครับ
ตลาดวัดอินทรามอำเภอ โบสถ์วัดอินทราม
ครับ
มันอยู่นั่นก็เลยแวะเข้าไป เป่าหวยบางที
เป่าให้ที
เป่าแล้ว
<laughs> แล้วหลวงพ่อก็เป่าหัวให้
ให้แล้วก็ท่านก็ให้
ครับ
ที่ที่ปีโซวิเศษเอ้าเราก็ได้อยู่แล้ว
อ๋อ
ก็ดีเลยพอดีมันก็ให้เลย
ให้มาเลย นะครับแล้วก็อยู่จน
นับถือหลวงพ่อเดิมเป็นเป็น เป็นครูบาอาจารย์
ครับ
นะ
ตามที่ประวัติที่เราทราบมาก็คือหลวงปู่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมด้วยแล้วก็
นะ
หลายเกจิอาจารย์โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ
เนาะหลายหลายหลาย เรียนตามตำรวจตำราก็อีกเยอะนะ
ซึ่ง ครับ
ไม่เห็นไปเจอตำราเอา
ครับ
ไป
ครั้งที่แล้วมาผมเห็นหลวงปู่ไกลๆไม่ได้มาเข้ามากราบขนาดนี้แต่ครั้งนี้พอเข้ามากราบแล้วรู้สึกแบบโอ้โหโชคดีจังเลยอ่ะวันนี้ที่มาที่วัดเขากบเขามีพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ
อ่า
ท้าวเวสสุวรรณนี้เป็นยังไงครับหลวงปู่
อ่าเขาก็
เดี๋ยวหลวงปู่ต้องไปเบิกเนตรด้วย
เขาเบิกเนี่ยเรียนนิดเดียวประมาณ
ก็ว่ากันไปให้ท่านมาสิงสถิตอยู่ในรูปปั้นรูปนี้
เออ เออ
นะเขาบอกว่าเป็นรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดทางภาคเหนือที่เป็นโลหะ
สูงด้วยใหญ่ด้วยสวยด้วย
สวยด้วย
พร้อมเสร็จเลย
พร้อมเสร็จเลยหลวงปู่
เออ
นะฮะอยากให้หลวงปู่ฝากเชิญชวนแฟนรายการให้มาที่วัดเขากบหรือไปที่วัดหลวงปู่ด้วยครับนี่หลวงปู่พูดกับกล้องได้เลย
ไปได้ไปได้ ไม่มีไม่สงวนลิขสิทธิ์
ครับ
ไปได้ทุกทุกคน
ครับ
หนุ่มสาวเฒ่าแก่ไปได้ทั้งนั้น
ครับ ไปได้เลย
ได้ได้เลย
ไปขอพรหลวงปู่ได้เลยและหลวงปู่
พระก็สร้างเจดีย์เนี่ย
ที่ไหนหลวงปู่
ที่วัดนั่นเนี่ย
ผมไปถ่ายได้ไหม
ฮะ
ผมไปถ่ายออกทีวีได้ไหม
ได้ได้
ได้นะ
เออ
หลวงปู่จำผมได้ใช่ไหม
ได้ที่หัวลานเนี้ย ไม่ได้
<laughs> โอ้ย มีเขาด้วยหลวงปู่นี่นี่หลวงปู่จำหน้าหลวงปู่จำหน้าได้นี่มีเขาด้วยนี่
เออ เออ
นะ
เออ
หลวงปู่จำผมได้นะ
ได้หนวดเนี่ย
อ่า
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนัทครับ
เห็นนัด
ครับ
หนวดเนี่ย ถ้าเด็กร้องไห้นะ อ้าวหนวดเราเนี่ยเส้นนะไปผูกมือหาย
เหรอ
เออ
หนวดเนี่ยนะหลวงปู่
เออหนวด
ครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวถ้าเจอเด็กร้องไห้เดี๋ยวผมจะลองทำดู
เออลองลองสิลองสิ
ได้ครับ
เรามีของดีไม่ลองมันก็ไม่รู้
อืม
เออ
ครับ
เราให้เส้นเดียววันนี้ไปผูกมือเด็ก
อ่า ได้ครับ นะหลวงปู่ให้พรกับแฟนรายการนิดนึงครับที่ดูอยู่ทางบ้านครับ
ได้ผลเนี่ย ได้ผลเนี่ย
ให้พรให้อยู่เย็นเป็นสุขก็ได้ครับ
อยู่เย็นเป็นสุขนะมีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเทิน
สา นะตอนนี้หลวงปู่พัฒน์นะครับลงมาที่ประรำพิธีแล้วในการเบิกเนตรนะฮะท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดเขากบแห่งนี้แล้วก็มีพระเกจิที่มานั่งปกคลุมทั้งสี่ทิศนะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแต่ในตอนนี้ครับเวลาสักประมาณ สี่โมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะมีพิธีทางพราหมณ์นะท่านกำลัง อ่านองค์การอยู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งอาจจะมีเราจะได้เห็นพิธีการเบิกเนตรนะของท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดทางภาคเหนือที่เป็นโลหะนะครับที่วัดเขากบแห่งนี้ครับ
สาธุไร
นะตอนนี้พิธีทางพราหมณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็
ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นพิธีพุทธาเทวาภิเษกเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับที่เห็นนะอยู่จากตอนแรกฟ้าเนี่ยแดดเปรี้ยงเลยนะครับพอพอเริ่มพิธีเนี่ย
บูชาพระรัตนตรัย เราขอเรียน
เมฆคลึ้มมาจากไหนไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็ตอนนี้หลวงพ่อพัฒน์ก็เดี๋ยวรอการจุดเทียนชัยนั่นเองนะ นี่คือภาพบรรยากาศในงานครับ
กำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ครับ ก็ได้นำทุกท่านกราบพระครับรัตนาสิยังปีมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิม
นะตอนนี้เข้าสู่พิธีทางสงฆ์นะครับแล้วก็
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตอนนี้กำลังอาราธนาศีลกันอยู่แล้วก็ในจังหวะนี้ครับอย่างที่หลายๆคนได้เห็นนะฮะท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นครึ้มเลยครับแล้วก็มีลมพัดแรงมากนะแล้วก็มีท่านพราหมณ์ที่ทำในพิธีเดินมาบอกว่าโอ้โหท้าวเวสสุวรรณแรงมากองค์นี้นะฮะเดี๋ยวลองดูครับคุณผู้ชมผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับในการพิธีพุทธาเทวาภิเษกในการเบิกเนตรนะท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ประชาชนเนี่ย
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
หลั่งไหลกันเข้ามาแน่นมากมายประธานในพิธีทางฝ่ายสงฆ์นะครับหลวงปู่พัฒน์นั่นเองนะเดี๋ยวรอหลวงปู่เนี่ยจุดเทียนชัยแล้วก็พิธีเบิกเนตรนะครับ
ปาณาติปาตาเวระมณี
ตอนนี้หลวงปู่พัฒน์กำลังจะจุดเทียนชัยนะครับในพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณนะครับด้านนี้ครับ นะตอนนี้หลวงปู่พัฒน์นะฮะกำลังจับสายสิญจน์โยงเพื่อทำพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดที่วัดเขากบแห่งนี้นะครับนี่ครับคือภาพบรรยากาศแล้วก็ตอนนี้ฝนฟ้าฝนตกลงมาอย่างหนักเลยครับและตอนทำพิธีนี่แดดเปรี้ยงเลยอยู่ๆฝนตกเฉยเลยนะครับ
แล้วไปทั้งวัดเลยนะ
ครับไปครับไปครับเดี๋ยวไปหาหลวงปู่ครับ ไปแน่นอนครับ พี่เหินน้องผมไม่อูมันจะมาเช่าวัตถุมงคล
ครับ ครับ
แนะนำหน่อยรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างพี่
ตอนนี้ต้องเหรียญนี้เลยครับเป็นเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำแท้
ครับ อ๋อ
ครับเพราะว่า เหรียญนี้ เนื่องจากว่าสร้างมาเพียงแค่เก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับเหรียญนี้ใกล้จะหมดแล้วงานแต่ละงานก็ถือว่าแบบศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่มากครับเพราะว่ารวมเกจินะครับยี่สิบเก้าเกจิตั้งแต่งานพิธีตั้งแต่ยี่สิบสี่มิถุนาครับ
ครับ อ่า ครับคือจริงๆแล้วจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้บอกน้องอู๋อย่างนี้ว่าถ้าสมมติว่ามาปุ๊บโอ้โหราคานี้ก็
ครับ
ห้าพัน กว่าบาทถ้าไม่ไหวมีหลายเนื้อที่ให้เลือกเลยเนื้ออัปปาก้าก็มี
ครับ ครับ
เริ่มต้นร้อยเก้าเก้าเอง
เริ่มต้นร้อยเก้าสิบเก้าเองคือจะบอกว่าพิธีเดียวกันหมดนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้มีแบบแบ่งแยกในการปลุกเสกพิธีเดียวกันหมดนะครับ
เอานี่ดีกว่าชุดกรรมการ
เอาชุดกรรมการหนึ่งชุดนะ
ชุดกรรมการนะครับหนึ่งชุดนะครับได้ครับนะขออนุญาต
โอเค เบอร์นี้ไปลุ้นเองถูกไหมพี่
เดี๋ยว เบอร์นี้ไปลุ้นเองครับนะ
เบอร์นี้ไปลุ้นเอง
ก็คืออันนี้เป็นกล่องสำหรับชุดกรรมการนะครับพันเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับจะมีอยู่สามเหรียญนี่เป็นตัวอย่างครับตัวอย่างได้ครับโอ้โหพอลุ้นเอาเราจะรันอ่านี่ครับอันนี้เป็นชุดกรรมการ
อ่า อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย ตัวอย่างตัวอย่าง ลุ้นเบอร์เอา
อืม
ครับ หนึ่งชุดมีสามเหรียญแล้วเลขตัวเดียวกันนะฮะ
ครับโอเค
อืม
ผมเอาชุดนี้แหละแต่
ชุดนี้นะ
เอาไปฝากเอาไปฝากแฟนรายการไหม
ฝากแฟนรายการด้วย
อันน่ะอย่างละเหรียญ
อันนี้อย่างละเหรียญอย่างละเหรียญอย่างละเหรียญเลยพี่
โอ้ดีเลยฮะดีเลยครับได้ครับโอ้ขอบคุณมากมากเลยโอ
ได้เลย นะอ่ะเดี๋ยว
ร่วมบุญ้กัน
อ่าอย่างที่บอกนะครับอันนี้จะนำไปแจกแฟนรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่สามรางวัลใครพระเกจิรูปไหนที่มาเป็นองค์ประธานในการจุดเทียนชัย
ครับ อ๋อต้องเป็นอ่ะ
อันนี้ไม่บอกนะให้แฟนรายการตอบอ่า
อ๋อ โอเคครับได้
ใครที่ตอบถูกนะครับแล้วก็เม้นใต้ใต้ข้อความด้วยนะว่าทำไมถึงชอบท้าวเวสสุวรรณทำไมถึงนับถือท้าวเวสสุวรรณตอบชื่อพระเกจิมาก่อนแล้วก็คอมเมนต์มาข้างใต้ว่าทำไมถึงบูชาท้าวเวสสุวรรณข้อความไหนที่พวกเราทีมงานดูแล้วชอบเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปรอรับท้าวเวสสุวรรณที่วัดเขากบไปที่บ้านเลยฮะวันนี้ขอบคุณน้องอู๋มากนะเดี๋ยวไปเคลียร์ตรงเคลียร์ตังค์ด้านนู้นนะ
ครับผม ได้ครับผม
อย่าเดินกลับบ้านนะเราอ่ะเอออย่าลืมอย่าลืม
ได้เลย ไปครับพี่เจอกัน
คือต้องบอกว่าถ้าใครดูดู อี พี แรกของเรา
ครับ
เนี่ยคนที่มาที่วัดก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
ครับ
พอวันนี้ฮะวิธีเบิกเนตรคนแน่นเลยครับถึงแม้ฝนตกขนาดไหนคือถ้าเห็นภาพคนไม่ถอยเลยฮะ
ใช่ครับ
อยู่หมดเลยเอาเปียกก็เปียกอะเอาดิ
ด้วยแรงศรัทธาเนาะด้วยแรงศรัทธาครับ
ด้วยในศรัทธาท้าวเวสสุวรรณจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเอาลองดูครับใครที่อยากจะมากราบสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณที่วัดเขากบแห่งนี้ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ พี่เหินใครที่มาเช่าที่วัดไม่ได้เนี่ยนะ
ครับ
สามารถติดต่อทางเพจทางไหนได้บ้าง
ครับเป็นศูนย์จองวัตถุมงคลนะครับวัดวรนาถบรรพตนะครับสามารถจะแชทข้อความมาได้เลยนะครับตอนนี้ก็จะมีทางจะมีทั้งสองช่องทางทั้ง
ครับ
ไลน์ แอดแล้วก็ทางศูนย์จองวัตถุมงคลวัดวรนาถบรรพตได้เลยครับจองออนไลน์ได้นะครับ
ครับ ครับ เข้าไปได้เลยนะครับผมว่าพิธีดี
เข้าไปได้เลยครับ ดีดี
นะฮะเจตนาดีเกจิดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
สิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นทางภาพไปแล้วทางรายการไปแล้วน่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่านี่เป็นอีกหนึ่งท้าวเวสสุวรรณอีกหนึ่งองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากยังไงก็ฝากรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสือขอบคุณครับ นี่นี่